มีคนกำลังโดนเวรกรรมเอาคืน เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน เจ็ดเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน แปดไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Sun พลังงานของคนธาตุไฟ The Lover พลังงานของคนราศีเมถุน Judgment พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ ราศีเมถุนนะคะ เป็นคนร่าเริงสดใส มีความสุขในตัวเอง มองโลกในแง่ดี มีพลัง มีกำลังใจที่ดี ขยันอดทนตั้งหน้าตั้งตาทำงาน เป็นคนที่กลัวบาปกรรม หรืออาจจะเป็นคนที่เชื่อในบาปบุญคุณโทษก็ได้ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนน่ารัก เป็นคนสดใส มองโลกในแง่ดี ไม่คิดร้ายกับใครนะคะ พลังงานของคุณไม่ชอบการโกหก ไม่ชอบการเอาเปรียบใคร ไม่ชอบสร้างเวรสร้างกรรมกับใครนั่นเองนะคะ เรามาดูกันก่อนว่าใครที่กำลังโดนเวรกรรมเอาคืนนะคะ เขาคือใครนะคะ หนึ่งดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม สามเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน อัศวินถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก The Fool พลังงานของคนธาตุลม Justice พลังงานของคนราศีตุล มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุดิน คนธาตุน้ำนะคะ พลังงานของคนคนนี้มีทั้งความเสเพล ความรักอิสระ การไม่ผูกมัด ไม่ผูกติด แล้วก็บางส่วน บางอารมณ์ ก็มีความจู้จี้จุกจิกเจ้าระเบียบ เข้มงวดเอาจริงเอาจังนะคะ หรือว่าในบางเรื่องราวก็คือปล่อยผ่านง่ายๆ เรื่องที่ไม่สนใจก็คือปล่อยเลย อะไรก็ได้ชิลๆ แต่ว่าเรื่องที่สนใจเรื่องที่ใส่ใจก็จะให้ความสำคัญมากๆก็ได้นะคะ เรามาดูกันก่อนว่าเขาได้รับผลกรรมอะไรหรือว่าเวรกรรมอะไรกำลังเอาคืนเขานะคะ ผลกรรมเวรกรรมอะไรกำลังเอาคืนเขาขออภัยบอกที ความเฮฮาปาร์ตี้ชอบเข้าสังคม การกินดื่ม รู้จักคนเยอะนะคะ ความเหงานะคะ ความคิดถึงบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในใจ สิ่งที่ไขว่คว้าไม่ได้ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่หลุดลอยไปแล้วนะคะ ความมั่นคง ความแน่วแน่นะคะ ความหนักแน่นนะคะ ความเหงา ความเศร้า ความกังวล ว้าวุ่นใจ ความโดดเดี่ยว ความอ้างว้าง ความหม่นหมอง ความไม่ชัดเจน ความเจ็บปวด ความเสียใจ ความผิดหวัง การหลอกลวงนะคะ หากว่าก่อนหน้านี้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เป็นรักไม่ชัดเจน รอคอยความชัดเจนจากใครบางคน ทุกเรื่องหรือว่าเรื่องอื่น พูดจาฉะฉาน ชัดถ้อยชัดคำ ตัดสินใจได้โดยง่าย แต่พอเกี่ยวกับคุณ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ กลับกลายเป็นตัดสินใจไม่ได้ มีความไม่ชัดเจน มีความคลุมเครือ มีความสนิทสนม มีการดูแล มีการไปไหนไปกัน แต่ก็ยังไม่มีสถานะต่อกันนะคะ คุณรอคอย คุณอยากได้ความชัดเจน คุณอยากได้คำตอบ คุณอยากได้ยินแผนการในอนาคตของเขา คุณรอคอยเฝ้าคอยเขา ว่าเขาจะพูด เขาจะเอ่ยอะไรออกมาไหม เขาจะบอกคำว่ารัก เขาจะให้สถานะเจ้าของหัวใจกับคุณไหม รอจนล้มเลิก รอจนไม่อยากรอ รอจนต้องตัดใจไปเองนะคะ คนที่ปล่อยให้คุณรอก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะ ที่ตอนนี้เขากำลังโดนเวรกรรมเอาคืน การไม่เลือกใครสักคน การไม่ให้คำตอบกับใครสักคน การมีความสุขอยู่บนความทุกข์ของคนอื่น บนการรอคอยบนการเฝ้าคอยของคนอื่น หรือว่าของคุณนั่นเองนะคะ ที่กำลังเอาคืนเขา คนที่ปล่อยให้คุณรอคอยเฝ้าคอย คนที่เคยไม่ชัดเจนกับคุณ ตอนนี้เวรกรรมกำลังเอาคืนเขา อยู่กับความเดียวดาย ความอ้างว้าง ความเปล่าเปลี่ยว ความเงียบเหงา ความเศร้า ความเจ็บปวด การหลอกลวงนั่นเองนะคะ